ก็ได้มาวัด วัดที่ปู่เพิ่นอันกำลังสร้างใหม่เด้อค่ะ เอฟ ซี หม้องที่อันพ่ออุทิศลงคลิปเมื่อวานนี่ล่ะจ้ะ ก็ได้มีผ้าป่ามีหยังมาเนาะค่ะเนาะแต่กาฬสินธุ์
ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำ
ผู้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำเพิ่นก็ทำผ้าป่ามาจ้ะ มื้อนี้พิมพ์ก็เลยมา
มาจาก
กับพ่ออุทิศจ้ะได้นำหยังมาซอยเพิ่นสมทบเพิ่นเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวสิหาต่อยอดนำ
เพิ่นจะบวงสรวง บวงสรวงขอโชคขอหมานให้เฮาทุกคนนี่ล่ะจ้ะ เพิ่นกำลังจะสร้างจะปลูกกระเบื้องนำ
มันสิปลูกกระเบื้องมันสิ
จ้ะ
เงินก่อนมันสิปลูก
เงินก่อนนี่ก็จะได้ปลูกกระเบื้อง ปู่ว่า
พระรัตนตรัย ขอเป็นน้ำอันศักดิ์สิทธิ์ ยันโต โพธิยาโมเลสักกยานังนันทิวัตโน เอวังตวัง
ศีลช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับเริ่มต่อได้
จ้ะเพิ่นให้ซุงวดเลยบ่จ้ะ
แม่นเพิ่นให้ทุกงวดเลย
อันนี้ก็คุณแม่อยู่บ้านนี่เนาะค่ะเนาะแม่
ค่ะ
บ้านนี่เนาะจ้ะเนาะ
จ้ะ
ก็อยากเชิญชวน เอฟ ซี มาอันร่วมสร้างวัดสร้างหยังนำเพิ่นก็มาเด้อจ้ะเนาะแม่เนาะเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นจะแบบเริ่มก่อสร้างเนาะค่ะ เริ่มก่อสร้างเพิ่นก็ให้โชคให้ลาภตลอด เพิ่นอันมีอันโน่นปูหม่องนี้มันบ่แม่ที่เพิ่นนี่เอาแม่เว้าเพิ่นฟังในจ้ะเชิญชวนในจ้ะ
ผู้คำพันธ์นะคะเด้อคันผู้ใดอยากมีจิตศรัทธาค่ะค่ะมาร่วมอนุโมทนาสร้างบุญนำกันเด้อค่ะเด้อเพราะว่าศาลาเพิ่นก็กำลังเฮ็ดนะคะเออผู้มีจิตศรัทธาค่ะ
แม่เฮาก็อยู่นี่แหละเนาะจ้ะเนาะ
จ้าจ้าอยู่บ้านเฮานี่ล่ะค่ะ
ก็ฮู้ประวัติเพิ่นดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เอาผู้อยู่ข้างนอกกับเขาในศาลาเด้อ
ผู้ดีตลอดนะคะ
เขามาในศาลามารับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็มาร่วมกันต่อยอด
รู้ว่าแบบ
พ่อคุณแม่ ศรัทธาญาติโยมนะครับที่เพิ่นได้มาตาพร้อมใจพร้อมกำลังทรัพย์กันอีหลีนะครับมื้อนี้เนาะสิเป็นบุญเป็นกุศลร่วมกัน ตอนนี้ทางคณะกรรมการเพิ่นกำลังเช็ค ยอดเงินนะครับที่พ่อแม่เพิ่นได้มาต่อยอดอยู่ เดี๋ยวเพิ่นจิต ตรวจนับในส่วนต่อยอดนะครับแล้วก็จะไปร่วมกันกับต้น ของทางสายบุญกาฬสินธุ์เพิ่น
เอาพร้อมแล้วกัน ตั้งนะโมพร้อมกันนะครับเด้อ เอาคือสิพร้อมแล้ว
สองหมื่นหกพัน
เอาเร็วๆดูสิ อัน เออ มี ผู้ต่อยอดเพิ่มมานะครับขออนุญาตอ่านรายชื่อ คุณแม่นารีสมบัติกำไร หนึ่งพัน บาท คุณพ่อวิชัยสมบัติกำไร หนึ่งพัน บาท คุณอาทิตย์สมบัติกำไรห้าร้อยบาท เด็กชายจอมพลสมบัติกำไรห้าร้อยบาท คุณแม่ดวงใจสมบัติกำไรหนึ่งร้อยบาท คุณแม่คำกองสองร้อยบาท ยาแก้วไผ่ห้าร้อยบาท คุณแม่ดวงใจพลทศรีหนึ่งพันบาทสจบัณฑิตสนุก หนึ่งพัน บาท คุณแม่ประไวสมบัติกำไรสองร้อย สองหมื่นหนึ่งพัน เก้าร้อยเจ็ดสิบบาท บวก หกพันสองร้อย บาท บวกให้นะครับ ครับ แม่บุญโฮมประชานันท์นะครับต่อยอดอีกหนึ่งร้อยบาท เดี๋ยวอันนี้เอาไว้ดีครับ
พี่วิชัย
เดี๋ยว
สองหมื่นเลย
ฮะ
ยอดยอด
เป็นเท่าไหร่ครับ
โบบอกไม่เนี่ยสองหมื่นบวก
บวกหกสองศูนย์ศูนย์
สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท
สาธุ
เดี๋ยวครับไป เดี๋ยวสิบอกวันนี้สุฟังก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าสาธุเด้อ ขออนุญาตนะครับมีรายละเอียดเป็นสี่ไอ้ส่วนข้างบนนะครับที่ช่างเพิ่นมาคำนวณไว้ก็คือว่า กระเบื้องนะครับแปดสิบสามกอง กองละสองร้อย เดี๋ยวผมเอาทีก่อน กองละสองร้อยแปดสิบบาทแปดสิบสามกองเป็นเงินสองหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบบาท ปูน ปูนนี่คำนวณถึงฉาบผนังภายในพร้อมแล้วก็ปูกระเบื้องพร้อมที่ได้ใส่อยู่ประมาณยี่สิบห้ากระสอบ เป็นเงิน สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า บาท ทรายครับทั้งปูทั้งฉาบใส่อยู่ประมาณหกคิว สามพัน บาท ค่าสร้างเป็นกระบอกมาแล้วครับ หกพัน รวม สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทเอ๊ะค่อยสิได้กระเบื้องบัดนี้เขาขาดอยู่เท่าไหร่ ขาดอยู่ว่าหลาย วันหนึ่งเขาได้สองหมื่นเท่าไหร่กัน
สาม
เออสามหมื่นเท่าไหร่ครับ
สามหมื่นหนึ่งพัน
สามหมื่นหนึ่งพัน อันนี้สามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบค่ะ
เออเออเอาคือคือสีได้อยู่หรอ
เหลือเท่าไรบาท
มันขาดเท่าไหร่เอาลบลบกันเลยไหม ฮะ
รวมยอดที่สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบครับ
แล้ววันนี้เอา สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทลบเหลือเท่าไหร่ อันที่ขาดอยู่เท่าไหร่ อัน สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทนี่คือค่าใส่ หาไม่ หาไม่ได้ สองพัน เพราะว่ายอดที่เราต้องใช้นี่ก็คือ สามหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบห้า บาทแล้วเขาจะได้ปูกระเบื้อง อ๋อคุณพ่อสอทอแก้วสว่างวิชัยมูลต่ออีกสามร้อยบาทครับ นะที่ได้อยู่นะ สองพันเนาะ
ได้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 
ได้อยู่
คุณเพิ่นถืออยู่บน
เออเอาคุณพ่อสอทอแก้วสว่างวิชัยมูลครับสามคุณพ่ออุทิศคุณแม่พิมพ์มีโชคที่จะให้บรรลุนะครับเพื่อที่จะให้ได้ปูกระเบื้องให้กับท่านหลวงปู่นั่นแหละนะครับ เอาอันนี้ เมื่อเช้านี้ปู่เพิ่นจะ ปาฐกถาอยู่เพิ่นว่าการทำบุญ บ่อยากให้มันเดือดร้อนเจ้าของว่าสั่น จังใดกันตามกำลังศรัทธาก็แล้วกันนะครับ
นี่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 ใส่ในอ่าง
หกหมื่นหกพันเก้าร้อยบาท ข้างล่าง อันนี้เขาไปบาต่อ โศกอาหมาน
สองพันหนึ่ง
บารมีปู่คำพันเพิ่น เห็นลูกเห็นหลานพร้อมหน้าพร้อมตาพร้อมอกพร้อมใจกันมาจังซี่ ส่งเสริมลูกหลานให้ได้สร้างอีกก็น่ามาสั่น คือยังเกี่ยวเทพื้นศาลาเนี่ย ตอนแรกว่าสิเทสาธุเอาบวกเพิ่มเข้าไป ตีข้องได้ว่า
สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะคะ ยอดสุดท้ายด้วยค่ะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ
ขออนุญาตเล่าเรื่องปูนเทศลาต่อขออำนาจบารมีพึ่งบุญบารมีของเจ้าปู่คำพัน ซอยเกื้อกูลหนุนส่งลูกหลานให้ได้มีกำลังสร้างเด้อปู่เด้อ
ข้าหน่อย สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ
สามหมื่นสามพัน ห้าร้อย
สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบค่ะ
สามหมื่นสามพันห้าร้อยสามสิบ
สามร้อย
สามร้อย
สามสิบ
สามสิบบาทนะ
สวยมากเลยสาม
สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ
ผู้จอปาก
ขาดป่ะบัดนี้มันขาดอยู่ป่ะเนี่ย
พอละ
พอละบ่
หยุดบัดมันรบกวนพี่น้อง พอละ อ่ะถวายบัด
ฟังฟัง
เอาธูปไปคนละเก้าดอกเด้อ ธูปที่หันอยู่อันนี้ธูปอยู่ คนละเก้าดอก
เพิ่นสิพาเข้าหาปู่คำพัน
หมายว่า คำว่า หมายว่าจังสี่ทุกคนเด้อแต่ว่าเขาเอา ธูปเก้าดอกไปปักแล้ว เอาว่าภูมิ ภูมิภูมิสามครั้ง แล้วบอกเอิ้นชื่อเพิ่นน่ะอยู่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 ในป้ายน่ะชื่อเพิ่นแล้วก็บอกชื่อเจ้าของว่าความต้องการอีหยัง อย่าตัวเพิ่นเด้ อืม เออเฮาตั้งขวัญอีหยังเฮาไว้กันเด้ เออ ผลผลลัพธ์มันออกมานี่ผลลัพธ์เกิดขึ้นมันมันเป็นจังไดบัดนี้ มันมีผลลัพธ์ท่านท่านท่านตากับเฮา อธิษฐานเด้ มันเกิดขึ้นแบบไหนที่นี่คันนี้ พวกบุคคลที่มีลักษณะแบบนี้ หนึ่ง ในร่างกายของเฮาจะเกิดสะเม็น ขนลุกหรือตกใจหรือบางคนน้ำตาออก คือว่าอันนั้นเหตุนี้คือเพิ่นเขามาเทียมแล้วเทียมขาเฮาแล้วผู้นั้นแหละที่ได้รับโชค คันผู้ยังบ่ยังบ่ทันมีอันสิ่งนี้เกิดขึ้นมาก็ อาศัยเอาน้ำมูเอา เออ เอาเอาเอาให้ยังต่อบัดอันถวายพระรูปบัดนี้
ยามมื้อเช้าถ้าแม่มีเวลามาแล้วแม่มา
อยู่ร่วมกันหลายๆ เออกินไป
มามามาซอยนั่น
นั่น ปูขึ้นไปหามาเรียบร้อยแล้วครับ
มาใส่บาตรยามมื้อเช้ามาซอยน่ะ
เพิ่งไปเบิดน่ะ
จ้ะ
ซอย ซอย อั่น ที่มาจากบ้านบ่อมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวเห็นบ่ ร้านก๋วยเตี๋ยวแม่เคีย
จ้ะจ้ะ
สิมาแล้วมันสิมีซอย อั่น อั่น เข้าหอก่อนมาใส่บาตรยามมื้อเช้านั่นเพิ่นสิบอกอยู่นั่น
อืม บ่
เน้นเลยแหละ
ปู่เฮานี่บ่
เออเพิ่นไปบิณฑบาต
อืมเพิ่นไปบิณฑบาตอยู่ซอยหั่นแม่นบ่จ้ะ
จ้าเพิ่นสิซอยนั่นเป็นประจำแล้วเพิ่นมื้อ
จ้ะจ้ะ
อั่น มื้อเลขออกยามมื้อเช้าคือกัน
อย่าอย่าอย่าขวมสายสิญจน์เด้อ
เพิ่นบอกว่า
อืม
เพิ่นชี้ใส่แม่ออกจันทร์ ยายจันทร์
ถวายน้ำกันให้เบิดคน
อยู่ซอยนี้ไปใส่บาตรพู้นเพราะว่าปู่เพิ่นสิบ่เข้าทางพี้แต่กี้เพิ่นสิเข้าเพิ่นสิเข้าบิณฑบาตทางพี้คือเฉพาะวันศีล
จ้ะ จ้ะ
ว่าเพิ่นสิไปแค่บ้านเรือนสี่ห้าไปเอาให้มันได้หลายหลายเด้อ
นี่เห็นบ่
จ้ะ
เจ้านั่น ศูนย์เจ็ดกับศูนย์เก้าเพิ่นเว้าแค่นั้นน่ะ
เอาในมูลนิธิน่ะในมูลนิธินั่น
อ๋อวางสิ
เออแค่นั้น
ออกอีหลีเลยเด้ไหม
เออนั่นในถือมูลนิธินั่นน่ะ
โอ้ยพ่อเฒ่าเรือน
อ๋อเนาะเนาะ
ค่ะคลิปนี้ก็พิมพ์กับสรุปให้ยอดผ้าป่าเด้อค่ะเด้อ
ยอดแรก
ยอดแรกเด้อค่ะ
ยอดสอง
ยอดสองสรุปก็คือนี่ล่ะค่ะ จะให้มีโชคมีหมาน้ำปูเฮาทุกคนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ
ผู้เว้าผู้เว้า
จ้ะ ให้สุขๆเฮงๆรวยๆทุกคนเนาะค่ะเนาะ
นี่ละงวดวันที่สิบหกนี่นะ
วันที่สิบหก
เอายอดผ้าป่าไปสักกันเนาะนะไม่ใช่เนาะ
เอายอดผ้าป่าไปสักก่อนจ้ะเดี๋ยวสิพาไป ขออยู่ปู่คำพันธ์เด้อค่ะ
เพิ่นสิพาไปพู้นอีก
รวมแล้วสามหมื่นมันบ่พอดิ
สามสามหมื่นห้าพัน
สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบ
อ้อมด้วยนะครับว่าอ้อมด้วย
ยอดผ้าป่ามื้อนี้เนาะค่ะเนาะสร้างวัดใหม่ วัดโนนสางไผ่
ลบ เอาพร้อม
เอาคนที่ถวายแล้ว
เดี๋ยวเพิ่นสิพาถวายพระพุทธรูปก่อนครับ
สามหมื่นห้าพันสามร้อยสามสิบเนาะค่ะเบ็ดเสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อให้สาธุใส่หัวนำกันให้โชคให้ลาภ
เอาตั้งนะโมพร้อมกันอีกเที่ยหนึ่ง นะโม
ร่ำรวยทุกคนเด้อค่ะ
ตัส
ค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์กับพ่ออุทิศก็ได้พาทำบุญอยู่วัดโนนสางไผ่ ตำบลบงใต้ อำเภอสว่างจังหวัดสกลนครเด้อค่ะ ก็ให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อค่ะ เอฟ ซี เจ้าปู่คำพันธ์นี่แหละค่ะที่เพิ่นนิมิตเห็น แต่ว่าหลวงปู่กลเป็นผู้อันมานั่งปฏิบัติธรรมอยู่นี่เนาะค่ะ เพิ่นธุดงค์มากคักๆเพิ่นก็เลยมานั่งอยู่นี่จ้ะมานั่งปฏิบัติอยู่นี่เพิ่นก็เลยนิมิตเห็นเจ้าปู่คำพันธ์มาบอก เพิ่นอยากให้สร้างวัดสร้างอิหยังขึ้นมาจ้ะ เพิ่นก็เลยมาบอกโชคบอกลาภ ปู่ก็เลยได้มาโปรดมาผายไปบิณฑบาตเนาะค่ะเนาะโปรดผายบอก พ่อออกแม่ออกนี่ล่ะค่ะ ก็เลยมีโชคมีลาภมาตลอดเด้อค่ะ จนเป็นที่เลื่องลือเนาะค่ะเนาะมื้อนี้พ่ออาทิตย์กับแม่พิมพ์ก็ดีใจหลายได้เข้ามาร่วมมาซอยเพิ่นซื้อกระเบื้อง พา เอฟ ซี มาทำบุญเฮาจะได้แข็งแกร่งไปนำกันเด้อค่ะเด้อช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์ก็ สิได้พา เอฟ ซี มีโชคมีลาภนำค่ะคันผู้ใด ได้โชคได้ลาภนำมีใจศรัทธาแม่พิมพ์ก็จะพาทำบุญมาเรื่อยๆเด้อค่ะ ตอนนี้ก็ให้เฮาทุกคนได้นำกันเด้อค่ะงวดนี้ มีหลายช็อตหลายคลิปเด้อค่ะ
ท่านทั้งหลาย
ค่ะสนใจคอลลาฟิล ดี เอส จี กระทักมาเด้อค่ะแม่พิมพ์ก็ลงเบอร์โทรให้ตลอดเนาะค่ะเนาะของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะ สวยจากภายในสู่ภายนอกเนาะค่ะเนาะ ดี เอส จี นี่ก็ดีมากๆเลยค่ะแม่พิมพ์ก็ลองแล้วเด้อค่ะ ลองใส่แล้วค่ะได้กินไปสิบเม็ดนี่แหละแต่ว่ารู้สึกว่าเปลี่ยนแปลงหลายเนาะค่ะเนาะ หน้าตาผิวพรรณ สดใสขึ้นมาหลายเนื้อหนังมังสาเต่งตึงขึ้นมาหลายจ้ะ คู่กันก็อันนี้ละจ้ะขายดีมากๆเลยค่ะ สนใจก็ทักมาเด้อค่ะเด้อ สำหรับผู้หญิงเฮาเนาะค่ะเนาะต้องดูแลตัวเอง วัยห้าสิบกว่าขึ้นไปขึ้นแม่พิมพ์นี่ เริ่มมาดูแลตัวเองแล้วค่ะคันวัยสามสิบยี่สิบกว่าก็แฮ่งจะดีหลายจ้ะ แฮ่งจะสวยวันสวยคืนเนาะค่ะเนาะ ถ้าสุขภาพข้างในเฮาดีข้างนอกก็จะสวย ออกมาภายนอกเลยค่ะสดใสเปล่งปลั่ง สนใจก็ทักมาเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีค่ะ